นมเหลืองแบบไหนนะครับที่เอาไปป้อนลูกวัวแล้วที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกวัวเกิดใหม่ได้นะครับ จะต้องเอามาจากไหนและจะต้องเป็นนมแบบไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ นมเหลืองนะครับที่มีอยู่2ชนิดนะครับสำหรับไว้ป้อนลูกวัวเกิดใหม่ที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกวัวได้นะครับ หนึ่งเลยคือนมผงสำหรับลูกวัวแรกเกิดนะครับอันนั้นจะมีส่วนผสมภูมิคุ้มกันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ สอง คือนมที่ได้จากวัวแม่เก่านะครับ นมในวัวแม่เก่าจะมีส่วนผสมของภูมิคุ้มกันนะครับ แต่ จะต้องเอาไปตรวจก่อนนะครับ ได้มาแล้วไม่ใช่ว่าได้มาปุ๊บแล้วเอาไปป้อนเลยครับ จะต้องผ่านการตรวจก่อนนะครับ ให้ผ่านเกณฑ์ก่อนนะครับ อยู่ในระดับมาตรฐานที่ตั้งไว้นะครับแล้วแต่ฟาร์มไหนจะใช้เครื่องแบบไหนตรวจนะครับ มีความจำเป็นต้องตรวจก่อนนะครับ ตรวจเพื่อหาค่าภูมิคุ้มกันอยู่ในนมเหลืองว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่ตั้งไว้ไหมนะครับ ถ้าต่ำกว่าก็เอาไปป้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอาไปป้อนเดี๋ยวลูกวัวกินเข้าไปภูมิคุ้มกันลูกวัวมันก็จะไม่ดีนะครับ ต้องผ่านเป็นนมที่ได้จากวัวแม่เก่า และก็ผ่านการตรวจสอบนะครับทำไมถึงต้องเป็นนมจากที่ได้จากวัวแม่เก่านะครับ เพราะว่าวัวแม่เก่า ก่อนคลอด 4-6 สัปดาห์เขาจะฉีดวัคซีนทำวัคซีนให้นะครับ วัคซีนพวกนั้นก็จะเป็นโคโลตาโลนาหรือว่าอีโคไลตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เป็นวัคซีนที่เกี่ยวกับโรคท้องร่วงท้องเสียเด้อพี่น้อง เวลาฉีดให้ แม่วัวปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ แม่วัวก็จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับสร้างภูมิคุ้มกันเสร็จแล้วก็จะส่งถ่ายไปไว้ยังนมเหลืองนะครับ ทำให้ นมเหลืองของวัวแม่เก่ามีภูมิคุ้มกันนะครับ แต่ก่อนจะเอาไปป้อนจะต้องตรวจสอบดูมาตรฐานนะครับว่าผ่านอยู่ในระดับที่ตั้งไว้ไหมนะครับ นี่แหละครับ นมที่จะเอาไปป้อนสำหรับลูกวัว เกิดใหม่นะครับ จะได้มาจาก2อย่างนี้แหละครับ ส่วน นม ที่ได้จากวัวแม่ใหม่และนมเหลืองวัวแม่ใหม่ในเมื่อเป็นนมเหลืองคือกันนะครับทำไมถึงเอามาใช้ไม่ได้เดี๋ยวคลิปหน้า ทิดก๋วยจะมาทำให้ฟังอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ